สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ พบกับคุณครูเปรมกมลแทนสมบัติเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ ส่งการเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนได้ การเปรียบเทียบจำนวนนับ คือการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกัน โดยใช้เครื่องหมายทั้งหมดสี่เครื่องหมายด้วยกันนะคะ เครื่องหมายแรกก็คือ เครื่องหมายมากกว่า อันที่สองคือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายเท่ากับ และอันสุดท้ายก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ใช้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ตัวอย่างแรกคุณครูเปรียบเทียบจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด และ สี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด ในการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นักเรียนสามารถดูได้อย่างแรกก็คือให้นักเรียนดูจำนวนหลักก่อนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด เป็นจำนวนที่มีทั้งหมด เจ็ด หลัก จำนวน สี่แสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด เป็นจำนวนที่มี หก หลัก จำนวนหลักที่ไม่เท่ากันนะคะ จำนวน เจ็ด หลักกับจำนวน หก หลัก แบบนี้จะเปรียบเทียบง่ายนะคะ นักเรียนสามารถสรุปได้เลยว่า เจ็ด หลักกับ หก หลักจำนวนที่มี เจ็ด หลักมีค่ามากกว่า อันนี้เป็นการใส่คำว่ามากกว่านะคะ เปรียบเทียบโดยนักเรียนใช้ตัวหนังสือก็คือเขียนคำว่ามากกว่าลงไป แต่นักเรียนสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเขียนอยู่ในรูปสัญลักษณ์ดังตัวอย่างด้านล่างนะคะ ก็คือนักเรียนใส่เครื่องหมาย มากกว่าลงไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง เปรียบเทียบจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบแปด กับ สองล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบแปด นะคะ อันดับแรกนักเรียนเช็คก่อนว่า สองจำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่าไหร่นะคะ ด้านซ้ายมือ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบแปด เป็นจำนวนที่มี เจ็ด หลัก สองล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบแปด ก็เป็นจำนวนที่มี เจ็ด หลักเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน นักเรียนจะต้องไปเปรียบเทียบทีละหลัก โดยเริ่มจาก หลักที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ ก็คือหลักที่มีค่ามากที่สุด ในข้อนี้ก็คือหลักล้าน นักเรียนจะต้องดู ที่หลักล้านนะคะ ฝั่งซ้ายมือหลักล้านเป็นเลขหนึ่ง ฝั่งขวามือหลักล้านเป็นเลขสอง เปรียบเทียบระหว่างหนึ่งกับสอง ปรากฏว่าเลขหนึ่งมีค่า น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปเลยว่า หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบแปด มีค่าน้อยกว่า สองล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบแปด นะคะ เขียนแทนสัญลักษณ์ โดยใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้ดังนี้ค่ะ สองข้อที่แล้วนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ อ่า ตัวอย่างแรก เปรียบเทียบระหว่าง สองแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสอง กับ สองแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้า อันดับแรกนะคะ นักเรียนตรวจสอบก่อนว่าจำนวนหลักเท่ากันหรือเปล่านะคะ ด้านซ้ายมือเป็นจำนวนที่มี หก หลัก ด้านขวามือก็เป็นจำนวนที่มี หก หลัก นะคะ ถ้าจำนวน หก หลักเท่ากัน นักเรียนก็จะต้องไปดูทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจากหลักแสนก่อน หลักแสนด้านซ้ายมือเป็นเลขสอง ด้านขวามือเป็นเลขสอง เท่ากันนะคะ ถ้าเท่ากันเลื่อนไปดูที่หลัก หมื่น นะคะ หลักหมื่นเป็นเลขศูนย์นะคะ ทั้งซ้ายและขวา เราก็จะเลื่อนไปดูที่หลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลขเก้ากับเลขสอง เก้ากับสองเท่ากันหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนก็สรุปเลยว่า สองจำนวนนี้ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับ เขียนในรูปสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สอง คุณครูเปรียบเทียบจำนวน สามล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพั พันสองร้อยสิบ กับจำนวน สามล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบ นักเรียนจะเห็นว่าสองจำนวนนี้เป็นจำนวนที่มีเจ็ดหลักนะคะ ทั้งสองจำนวนเลย เราก็จะไปเช็ค ทีละหลักเหมือนข้อที่แล้วนะคะ โดยเช็คจากหลักล้านก่อนนะคะ หลักล้านด้านซ้ายมือและด้านขวามือเป็นเลขสาม ต่อไปนะคะ ก็ไปเช็คที่หลักแสน หลักแสนก็เป็นเลขห้าเหมือนกันอีกนะคะ เท่ากันเลย เราก็ไปเช็คที่หลักหมื่น หลักหมื่นนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นเลขสี่เหมือนกันนะคะ เท่ากัน เราก็ไปดูที่หลักพัน หลักพันเป็นเลขสาม เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปดูที่หลักร้อย หลักร้อยก็เป็นเลขสองกับเลขสองเท่ากันอีกแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปดูที่หลักสิบ หลักสิบก็เป็นเลขหนึ่งทั้งคู่เลย นักเรียนก็ไปดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ นักเรียนจะเห็นว่าสองจำนวนนี้เป็นจำนวนที่มีตัวเลขที่เหมือนกันในทุกหลัก นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็จะสรุปว่าสองจำนวนนี้เป็นจำนวนที่เท่ากันนะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เขียนในรูปสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ สำหรับในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะะคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ ก็คือนักเรียนสามารถ ใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบได้ทั้งหมดสี่เครื่องหมายด้วยกันนะคะ ก็คือเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ หรือไม่เท่ากับนะคะ จะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะ ไม่เกินความสามารถของนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนไปดูก่อนจะ นะคะ คุณครูมีฝึกคิดพิชิตคณิตศาสตร์มาฝากนักเรียนวันนี้ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ก็จะมีโจทย์ให้นักเรียนทำทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ห้า ข้อแรกก่อนทำนักเรียนอย่าลืมอ่านโจทย์นะคะ อ่านคำสั่งให้ดีๆ ห้า ข้อแรกคุณครูจะให้นักเรียนใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ห้า ข้อแรกใช้สองเครื่องหมายนี้ ห้า ข้อด้านล่างนักเรียนจะใช้ได้คือเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำลงในสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ คุณครูรอตรวจงานจากนักเรียนนะคะ อ่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นขอให้นักเรียนรอติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ